สบายดีอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เลาะลงมาแต่ดงลงมาฮอดเซ่เนี่ยฝนตกมันก็เฮาก็เลาะลงมาฮอดเซ่เด้อบาดนี้ ก็เจ้าของเทียงเพิ่นก็บ่ทันเมื่ออยู่ว่าเพิ่นดังไผ นี่เฮามากับพันประหลาดก็เลาะโอ้อันตรายเลยเนาะ <laughs> เป็นได้เห็นบ่เหือไอ้ลมอ่ะ
เห็นเห็น
อืมมันก็ดังไผเจ้าของเพิ่นบ่ทันเมื่อนะ
ยังเลยจริง
นี่รถจักรเพิ่นขี่รถจักรฮอดเซ่เลยมัน เพิ่นได้ยังแน่ของกินเพิ่น
ๆอืมที่
โอ้โหกระดูกยังอันนี้กระดูกหมูบ่เนี่ย โอ้ไปกระไดป้าได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ประหลาดนี่ประหลาดถือกับเจ้าเลยเนี่ยประหลาดเนี่ย
อืม
อืม
อ๋อคือชิมุดที่นี่
อืม
ชาวเห็นมัน
พักเจ้าของเทียงเพิ่นก็สิไปหากิน ก็สิไปทางบกกาเบิ่งนี่แหละเสใกล้ๆทางเสนะ บ่ไกลน้ำน้ำขึ้นหลายแต่บ่พันประหลาด น้ำลงบ่เด้ เสนี่ฮะ มาคนก็ยังตกอยู่ได้เลย โอ้เหือก็ยังมีอยู่นี่ น้ำ น้ำลงไปก่อน โอ้เหือยังอยู่เหือ เป็นนี้สิบ่ได้ป้าหรอกครับ เมื่อคืนนี้เขานอนอยู่ห้วยเทิงเลยน้ำห้วยเทิงหมดเลยเขานอนกัน อืมฝนยังตกน้ำขุ่นแห้งเลย ก็ใส่เบ็ดเพียกไปยัง จะให้พานประหลาดใส่หมองเท่านี้ใส่เบ็ดใส่หมองเท่านี้แหละ โอ้ ฝนก็ตกยิงๆๆเด้ เขาก็จะหาปั่นเขาปั่นน้ำนิดนึงแหละ เขาก็จะไปหากินแบบเก่าแหละเพราะว่าฝนตกแต่ยันหมูออกในผ่านมันบอก โอ้ อันนี้เป็นนั่นภาคสี่ได้พี่น้องเขตเมืองละครเพ่งว่านะผม ไปทำมาจากไปดอกเขตเข้ายาน พ้นกระบะละมาเพิ่นห้ามแตงมาชวนเขา <laughs> อยู่เขาโอ้ย เอามา เขา ไปบ้าน
อืม
อ๋อ
กินบ่นี่ อืม อ๋อเขาเนี่ยมันบ่เออ ยังบินอันนั้นนี่นะ อันนี้อุ้ม
รถเต้ยหมดไอ้เขาใช้หมวก
โอ้เริ่มเลย
อืม
มันเริ่มปลดแหละ
อืม สบายอยู่คนใหม่เนาะ อืม
โอ้มันใหญ่เลย
มันเป็นละ อืมแล้ว อืมต้องทำมาขอ
อ่า
ขอกินปลาเพิ่น อืม
เอาไปกินกัน
เขาจะว่าเนาะ อืม
อืม
อืม น้ำมาคอ ไปรับเลยกินน้ำมาคอ ตามออก
ถูกคนแล้วถามว่า
อืม เดี๋ยว
อืม
โอ้
เอาก็ อืม อืม
ใส่เบ็ดป่ะจะมองกันแล้วเนาะ ว่าเกินกับอะไรแค่นั้น
มันใช่มันไม่ใช่เรื่องเรื่องกัน
อืมเขาแต่ว่า
ไม่ใช่ ให้ผมไปกิน
อืม
ที่อุ่นมันไม่ใช่เหรอ กิน
อ่ะตำแตงกับมะกอกครับ ลายจะบ่อยู่ให้เขา
หืม
ลายอยู่บ่
บอกนะ อืม
ไปดังในกกอ่ะเออกกพอกใช่
อืม
ผลนำมันหูมันตาก็ได้
หน่อยคน คน คนคนคน
เขาแล้วอยู่แล้ว เราจะไปทำมอง
อืม
ใจในเบิร์ดมันจะกินเนื้อปลา
ไอ้ว่าอยู่นะ
อืม
มันใช้ตัดเนี่ยนะ คนจะ
บาดแล้ว
มันลายบ่ลายเว้ย
คนจะใช้อ่ะ
อ้าวคนอยู่ในเหือ ลายหรอกนั่งอยู่โยกไปมันตักจอยๆไปมัน มอหนึ่งมามอหนึ่งอย่างนั้นลายนะกูเว้ย
เจ้าเคยอดเขาจากเมื่อ เจ้าเคยอด หามืออยู่ได้ป่ะ
มาหอดฮัลโหลเรื่องเขาอดไม่แต่ ได้แต่บ่ายสองโมง
อืม <coughs> คนกับรถเนี่ยคือกันบ่ รถจักรเนี่ยคันว่าแห้งเก่าแห้งกินนะ
อืม
อืม กินกระดาษน้ำมันหม้อคนเนี่ยแห้งเถาแห้งบ่กินได้หม้อคน <laughs> กินกับบ่หลายทอรถ
เรื่องร้อน
รถนี่แห้งเถาแห้งกินนะ ลักละลิตร คนในกันเถาแล้วเลย
กินกัน
กินกับบ่แซ่บนอนกับบ่หลับ แม่นบ่ล่ะ
มาบอกกินกินแล้วเห่าอะ
กินกับบ่เก่งนะโอ้ยบ่ทอรถดอก อ๋อ สดหมดไหม
มันหมดแล้ว
เขาในก็ตลาดนะ ใครก็บ่ได้กินเนาะ เขาปั่นเขาน้ำนิดนึงแล้วเอาสิไปบกก่อน แต่ว่าพ้นตกกับพังเบิ่งพ้นเนี่ยแล้วพ้นตกแห้งก็คือสิบ่ได้ไปถ้าพ้นเอื้อนก็ไม่ได้ไปเนาะ
อืม
แม่มาแล้วโอ้ยเอามาแล้วฉีดมา
ได้
มา
อืม
ฟูกินจะฉีดกระดูกก็ย้ำนั่น
งามหมดละ
อืม อ่ะกิน นี่
อืม
ต้องมาถาขออยู่บอนบางนึงมันกินข้าวช้ำนี่
อืม
ย้ำแล้วกระดูกอะไร
ใครจะยำได้
บ่ต้มน้ำมาได้เนาะ ว่า ว่าก็เบิ่งเจ้าเลยก็เอาเมียใหม่ๆก็เป็นผู้สาวบ่ได้นอนเลยนะคืนนั้น มองเหนียวนี่
เด้นี่
อืม ป้านังเกาะเธอจะต้องเนาะ
เออปลาแล้วก็ปลาอย่างนี้
อืมใส่หมองมัน ตัวนี้นั่นแต่แก่หอเขานะเห็นบ่
ถ้ามันถ้ามัน ถ้ามันให้อะไร
เอาปลาต้องใส่หมองแล้วบาดเนี่ย <coughs> ก็น้ำขึ้นในป้านั่นขับไปจังเนาะ
ขึ้นร้ายมันก็บ่ได้ห่วง
เด้จกมีกันใส่เบ็ดกับใส่เท่าเราพังมันก็ได้ พายได้ที่เหือผู้เดียวกวักได้ที่ผู้เดียวเหือกัน
ได้อยู่เนาะพายพาย
ตัวนี้นะพอได้แก่หอเขา โอ้น้ำเนาะ หวยนี่ตัวเฮานอนเมื่อคืนนี่ถึงแม่นบ่
บ่
เนี่ยหวยยังใส่ของมุนเฮานี่
เอาบ่
หวยนี่
นี่ฮะของเรา
เพิ่นก็สิไปใส่หม้องเฮาก็สิขึ้นบล็อกเฮาบาน ได้เนาะผู้เดียวเนาะ
ได้ครับ
อ่าเอา ตอนนี้ตอนนี้มาตั้งน้ำ โอ้ยอันนี้ก็จะทิมตัวเทพแล้วนะ เก็บไปก่อน มันขึ้นมาจะสิไปจูด โอ้ย
เอาไหน
เอาเด้อแม่นบ่เอาบ่ไม้ไผ่เนี่ย
เล่นไม่ผ่านเอาแล้วเว้ย ทำไมเนี่ย ครับเออ
เอาเด้อ
เออ
ใส่ได้ผู้เดียวเนาะ
เออ
เอา ใส่หม้อง พอได้แก่ห่อเขาเนาะ ไปลัดบกเนี่ยบ่ได้เด้อแห่ห่างนะอยู่บกเนี่ย โอ้เบิ่นตัวนั้นเบื้องนั้นคารีพุ่น
เบิ้ลนั่นแหละ
เออ โอ้เขาก็เทียมตัวที่อย่ามันไหลน้ำไป อย่ามันไหลเขาสิกองกองไว้มันอื่นมันจะจูดมา เอานั่นจูด ไปเลยพี่น้องมาเลย ผ่านประหลาดใส่เบ็ดใส่หมอง ตันเลย นำหอยโมก่อนเพราะคนทางก็เอื้อน ไม่มายังเปียกอยู่ ตามทางอะไร ก็หอกก็กระแตกินลายเลย บอก ต้องกินสัก ลายเลย มีคนมานอน มานอนเขาเถียงไปที่ไปทางลายเลย อ๋อตัว มันเป็นยังไง มา พวกได้ผ่านตั้งเขตตั้งถิ่นเขามาหากินแท้ เขาทิมตัวที่ ลายเลยพี่น้อง โอ้ ตัวเออ โอ้สลายเนี่ย นี่ก็เห็ดก่อนโอ้ตายตาย เป็นอย่างนี้ เป็นที่ ต้องยางไรดิ ก็ขี่รถไทยมา เฮาก็บ่ได้ดีดอกพี่น้องแต่ว่ามันเห็นแหละมาหาเราละแรงบ่เห็นก็ บ่เห็นสัตว์ก็แม่นเฮ็ดอันนี้ก็แม่น นี่ก่อนโอ้ย ลายลายลายเลย นี่ก็ จักสุกกระเพาะกระเพาะติด ลายเลย มันต้องว่าเอา อืม เออ มันกินหนามมันก็บ่คักแล้วเออ เอาไปจุดบอลเดียว แต่จริงมันก็ยังมีลายบอลนะพี่น้อง ว่าแถวดงยังมีลายบอลอยู่มีเขาบอกเอามาว่าขี้เหงื่อหลายหลายเฮาก็สิพยายามมาแหละคือเขาว่าแหละ ก็คือเขาว่าพี่น้องเฮาก็บ่ได้ดีดอก มีดีมีสัวปนกันนั่นแหละคนเฮา ปลาปลาประหลาดอยู่เซ่ เมื่อก่อนก็เฮาได้หมูอยู่ลุมแหละเมื่อก่อน มันเขากินกับกระปูนะเขากิน มันจะชิไหมเลยพี่น้องนะครับพักไม้ครับ กับปลายางกันนะ ถ้าเฮาบ่จูดเวลาเฮามาหาอยู่หากินเวลาเฮาเบิ่งก็ แบบแบบมันอยากเยืองนะพี่น้อง จากน้ำเคยเห็น แต่เก่าทายามแลงนี่กินได้น้ำเดี๋ยวนี้มาเห็นเขาถิ่มขี้เหงื่อทั่วทีบแล้วบ่กล้ากินปานใด ก็ยังสิเลาะไปต่อยังใกล้เติบพี่น้องเอ้ยแต่นี่หาเส ก็คือว่าเฮาว่าแหละบ่ได้สัตว์ก็ได้จุดขี้เหงื่อก็ดีใจแล้ว มื้อนี้อาศัยพานประหลาดใส่เบ็ดอยู่เสใส่หม้อง คือสิไหม นี่นี่นี่อันตรายนะ เราก็เก็บมาหมดเลยบ่มีหยังดอกท่าน เอาเลาะเบิ่งหมดเลยบ่มี ก็สิไหมเลยบอกนะนี่ก็ได้ ก็สิไหมดอกอันนี้เอาใส่ ถ้าว่ามันไหมบ่คักก็ ถ้ามันยามแดดๆเขาจะเขาจะเกี่ยวๆมาหาใหม่เป็นเขาเพราะว่าเขาสิขี่รถจักรลงมา ยังมีหลายบอนอยู่ทั่วทั่วดงยังหลาย แต่ว่าฝนตกมันจูดยาก อาศัยยามแดดๆก่อน เรื่องไม้ยากแล้วมันเปียก หักแต่กระไม้ ถ้าเป็นยามแดดนี่สิใครกลัว คือสิไหมอยู่บ้านนะ มันสิเลาะไปต่อแล้วบัด เวลาแดดๆมันสิโค้งมาเบิ่งอีก เวลาแดดๆมันสิโค้งมา จูดไม้อีก พอยามพ้นนี่มันเปียกเลย เปียกแห้งดีเนาะเถิน แต่ก็ไหมอยู่ นี่ขี่รถไถมาครับ สลับไปตามนี้ เขาก็เลาะมาไกลเติบยุ่งยุ่งไล่เลย สิเลาะกลับบอนก่อนบัด เมื่อยเจ็บขาไปหมดมือ เลาะกลับบอนก่อน อ๋อมาฮอตบอลนะบ้าน เป็นจะได้คือว่าหัวเอองานการมาก <laughs> ใส่เรียบร้อยแล้วเบ็ดหม่อง
ไปแล้ว
จากหลังเบ็ด
เบ็ดก็บ่หลาย
จากหลังอะใช่หาเบ็ดใหญ่
ไปน้อย
โอ้
ลองเบิ่งหาล้างก่อนข้าพเจ้า
โอ้ ลุงเขาบ่ ลุงเขาอะไรบ่ลุงเขาเจ้าบ่มาเนี่ย
ข้าพเจ้าแล้วครับ
เข้าสวย ไปมืดมือ บ่เห็นหยัง
หมดความสามารถ
มืดความสามารถ เติมสติงไป
มันช้ำบ่พอ
คำคำพยายามเนาะบ่มีอาหารกินนะใส่ได้ในผ่านเพิ่นเมื่อเลย
นี่ กลับบ้านแล้ว
เอาแล้ว
เพิ่นสิมานเนี่ยบ่ฮู้ก็มานก็บ่ได้จ้างเพิ่น
ในผ่านเป็นเมื่อเลย
ขับเพิ่นมานก็บ่บ่กินนะตำบักแตง
<laughs> เป็นเมื่อเลยเนาะอย่าเพิ่น เอานอนนี่แหละมื้อแลงเนาะ
อันนี้นะ
บ่ว่าที่ผลน่ะ
บ่มีหัว
เสี่ยวเจ้าบ่นอนอยู่หลุม
อืม มาเชียว
อืมไปนอนเนาะ เฮ้ยยังแหละ
คันเบ็ดน้อย เราคันเบ็ดน้ำบ่เอามันเอาทำเราขัน มันเรือทำอะไรเจ็ด
บ่ได้เรานอนอยู่หลุมทับหลุมนี่บ่
มัน
มันเก่ากันบ่
มันทับมันมันเก่ามันแล้ว
มาทางลูกไผ่ลูกเมียพร้อม
อืม
ไปเรื่องมาจากแต่ละคืน
จักเขาเลย
เนาะ อยู่ทับหลุมนี่มีอันนายพรานผู้หนึงบ่มาอยู่บ่
จะผ่านพวกนี้
นายพรานผมเมียอยู่หลุมครับค่ำเฮาสิยามเบ็ดยามมองไปแวะเลยน้ำเราเลยเนาะ
เสียลำเล่า
แล้วยินเสียงเราไอบางนี่บางทียันยันโศกก็มีพอได้คอกินน้ำเขามื้อนี้บ่มาเลยเนาะ
วันนี้บ่มาแล้ว
บ่มาแล้ว
มันเจ้าบ่ให้ก็บ่มาแล้วเห็นไร
เย็นนี่เลย
เป็นคนทำบ่กินอยู่นี่มันผักตัวข้าวนะผักตัวเฮาตัวบ่าเลยไปเลยเฮาก็ใช้หม้อเนาะ เขาก็ไปใช้หม้อแล้วก็ช่องด่างเขาก็ไปพุ่น ไปตรงนี้ไปเมืองมันทับนะ
อ่ายามมองมันก็เนาะ หรือว่าหรือว่าข้ามาบ่จังยาม
เขามาจังยามเนาะ เขามานะ
ข้ามาจังยามเนาะ
เอาโก้ของเขา
ว่าจะได้จากโตจากไหนเด้
แต่ตัวหาคามายาน
อืมใช้เกือบจากบ่ซื้อซ้ำ
บ่ถือนะสิมันหนัก
น้ำขึ้นมาจ้ะ
บ่บ่
ใส่หัวตีเลยหัวโขมมา
บ่นะเขาคือ้
โอ
หอดค่ายพวกที่ไทย
เป็นไง
อ๋อ
มองทีก็ยังบ่เห็นน้ำขุ่นเนาะ
มองหน่อยบอกขนาดมัน จะได้ไร
น้ำขุ่นเนาะสั่นน้ำมันตีน่ะ เอาสั่นน้ำนะ
ชันก็ว่า
พอถึงน้าก็ไก่สิฮอดแล้วตัว
ยัง
โอ้เดือนหนึ่งสิตกแล้วเนาะ
ฝนจะตกมาเชื่อรองนา
หกเจ็ดคำ
รับเช้าเช้าไปจะว่างลำใจ
น่าเห็นว่าหลายมัน
ที่ไหม หัวใจยังเป็น ที่ยังวัน หัวใจละหนาว
คักเนาะ
ที่จากเอาไฟในไหล เมื่อนั้นรักชาวจริงใจ
<laughs> ปลาอารมณ์ดี
แม่ไร
ในเดือนสิตก
เอาใจคนดี ลากเช้าเช้าจึงบ่มีความหวัง
ปลาก็ได้ช่องโตเนาะเพลงเลย
มีความหมาย
ได้อยู่ปลากัน
ใจคอยเฮาเนาะแม่จิตน้องหานน้องเจ้า คอยให้ ไม่ได้ละหนึ่งนะ
เริ่มแล้วบ่
<laughs> ก็บอกเที่ยวกินกูเก่ามันใช่ไหม
อืม
อยู่พะกู้อันได้นี่
อืมว่ามันไปได้
เอาไปแล้ว
ช่องโตบ่น่ะ
เอาโต
ถือเลย เกือบก็บ่ถือ
บ่น้ำใช้เกลือนะมันบ่ได้เลย มือเอาไม่ได้ใส่ ก็เพียง
สองโตเนาะ
เอ้ยอยากถือกินนั้น
แล้วสองโตคือเนาะ ปลาปลาคอ อ๋อมันคือ โอ้เฮ้ยนี่กินข้าว
ไม่สวยมันแล้วเว้ย
โอ้น้ำนี่นะ
เออน้ำแล้วเขาจะ มันเป็นหนาโอ้ยกินบ่เป็น
ตอนนี้เอาว่าตอนปลานะ
จะหนา ปลาตวงปลาเอา ปลาคอก็ได้น้ำ เออเขาจะเอา เอาละ เนาะเขาจะขับขาวคง เขาจะเนาะเขาจะเอาเธอว่าเขาจะ เอ้ย
อืมหมดบ่
เอ้ยมืดนะทำนี่
อืม
เดี๋ยวขอขออนุญาตมาคำเด้อ เอาถ้วยได้บวงนี่มันมีเข่าอะไรมันพิจิตมันก็บ่งาม อืม หน้ามืดเลย ขาว อืม
ตอนว่าว่าตอน
เอาไปก่อน อ่าดู
เอาในที่ตอนนะให้มากันนะ เมื่อเว้นกินตำมักตำมักแต่
เอาเอาไป
เป็นไง
อืม กิน
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
มองมือถือประตูเนาะ อืม
บ่ คือจะเบ็ด จองหลังยาง
มันเขากินเขาแล้วเขาพักผ่อนนอนนี่แหละ มื้ออื่นเช้าอะไรเขาสิลองความผักเซ่ลงเบิ่ง สิความผักเข้ามื้ออื่นสิเป็นอะไรเนาะไปลองเบิ่ง
อืม เอาเบิ้ง
เจ้าใส่เบ็ดใส่หมองคือเก่าแล้วตอนเช้า
อืม
อืม
นี่
อืมอยากไปจานเออบ่
อ่า โอ้หาเลย
มาจานค่ะเออ
โอ้หาเลย
ถือแล้วกับแขวเจ้ายำอะไรเนาะ
เอาก้อย
แบบเกินเอาเนี่ย
สบาย มันยังยำ
อืม อืม
อร่อย
อืม นี่นี่นี่ เอาเลย นี่กุ้งนี่นี่กุ้งกุ้งกุ้ง
อืม
อืม เอาลูกกุ้ง
นั่น
อยากนอนแห้งบ่เดือนเนี่ย
อืม นั่น
ก็มามาอยากนอน
อืม
ยำแน่บวนเอาโอ้ย
โอ้ย มันสบายไม่นะ
ตายแล้ว
ไม่คม จะว่าขมเลย
ระวังเด้อกระดูกเด้อเลย มีกระดูกบ่
จะว่าขมนะครับ แบบมาสมัย โรงงานพันยิบ
ไม่จะได้พระประหลาด เดี๋ยว
อืม
ไม่จะไปสิแล้ว
อืม อืม
โมเมนต์ว่า
อืม
มาแห้งแต่โมเมนต์
ไม่หรอก เขาได้เขาอยู่จอ นั่นมันเป็นเด็กท่อเนี่ย
ผู้นึง เงือกผู้นึงเตียงหน่อยๆเลย
เออตายแล้ว
เขาไปนอนกันตลอดปีตลอดแหลกเป็นปีแล้วเลยเนาะ
พ่อเฒ่ามันพ่อปู่เฮิร์นนี่ก็ไม่ต้อง ไม่อยากเฮิร์น หมอลูกชายก็สิเฮิร์นเฮ็ดงานนี่ไม่เกี่ยว
ป่าตัว มันหงเขาสวย ปุด เขาสวยกับเขาเจ้าเหมือนกันบ่
ครับผม
บ่น่าจะอีเนาะจีนอนเนาะ
อืม
กลางมุงบ่
อืม เอาหมดก็ได้นอนข้างหลัง
อย่าอุ่นยงเนาะ
ยังไม่นุ่งอะไรนะ
หมอสิเก็บเงินนั่นเลย
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด